บทที่ 340 การกลายพันธุ์ พลังแห่งการกลับชาติมาเกิดแห่งปีคือพลังต้องห้ามที่ลึกลับที่สุด แม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักรจักรพรรดิพูดก็ยังตะลุยเข้าไปในนั้น ก็จะมีเหตุและผลใหญ่และอาจมีความเสี่ยงที่จะล้มลง แต่ตอนนี้ปรมาจารย์ลึกลับคนนี้ชื่อจักรพรรดิฝังสวรรค์แต่ยิงอย่างป่าเถื่อนปลุกกระแสเวลาต้องการฆ่าขิ้นมูด้วยพลังแห่งปีลึกลับแห่งการกลับชาติมาเกิด เวลานั้นช่างยาวนานและเทาๆก็ในหมู่พวกเขา ฉากและฉากที่ฉินมู่ได้ประสบในโลกแฟนตาซีกำลังเกิดขึ้น ตั้งแต่ตอนที่เขายังอ่อนแอจนถึงตอนที่เขาพิสูจน์ตำแหน่งของจักรพรรดิพูด ทุกอย่างก็ลงตัวในเวลานี้ช้างฮานอย เวลาอันยาวนานนี้เช่นเดียวกับกรงพัดควรรวมอดีตปัจจุบันและแม้แต่อนาคตของขิ้นมูและถูกเนรเทศตลอดไปติดอยู่ในกรงของปีนี้ เจ้าทำได้เพียงเนรเทศเท่านั้นคุณไม่สามารถเปลี่ยนสังสารวัฏได้ตามต้องการ ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของคุณจะไม่แข็งแกร่งเท่าที่คุณคิด แม้จะเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตรายเช่นนี้ แต่การแสดงออกของขิ้นมูก็ยังคงเหมือนเดิม แม้ว่าความแข็งแกร่งของจักรพรรดิผู้ฝังศพจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากจนเขาไม่สามารถต้านทานได้ขิ้นมูแชงกังวลว่าหากจักรพรรดิผู้ฝังศพผู้นี้ควบคุมการกลับชาติมาเกิดโดยตรงและสังหารร่างในอดีตของเขาจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน เขาจะต้านทานได้อย่างไร ในอดีตหากเจ้าต้องตายการดำรงอยู่ของโลกนี้ก็คงไร้ความหมาย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้แต่จักรพรรดิสวรรค์ผู้แข็งแกร่งพอๆกับดินแดนที่โดดเด่นก็ไม่กล้าทำเช่นนี้ เพียงแต่กล้าที่จะเนรเทศขิ้นมูในช่วงเวลาอันเป็นนิรันดร์และไม่กล้ากำหนดเป้าหมายอดีตของเขาอย่างง่ายดาย ท้ายที่สุดแล้วขิ้นมูในฐานะอาณาจักรจักรพรรดินางฟ้า ครองราชย์ได้เพียงครึ่งก้าวและทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของประวัติศาสตร์นั้นกว้างเกินไปจริงๆ ถ้าเขาตายเขาไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไปขนาดไหน ราคานี้ถึงแม้จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ครองอาณาจักรแอลมันทนไม่ไหวเลย ปัง เมื่อเผชิญกับผลกระทบของกระแสเวลาขิ้นมูต่อต้านอย่างใจเย็นบนศีรษะของเขามีราชวงศ์ปรากฏขึ้นซึ่งปักด้วยเส้นนับหมื่นและประทับอยู่บนสวรรค์และวิวัฒนาการการเกิดและการตายของทุกสิ่งปกป้องเขาอย่างมั่นคง ด้านล่างไม่ว่ากระแสเวลาจะวูบวาบแค่ไหน ก็ยากที่จะไม่ทำอะไรเลย แต่ว่าขิ้นมูซุยฝังศพจักรพรรดิและพูดอย่างเฉยเมย โอ้คุณสามารถต้านทานได้แต่แล้วพวกเขาล่ะ จักรพรรดิสวรรค์ฝังศพดูเหมือนจะหัวเราะ กระแสเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุดไม่เพียงแต่ห่อหุ้มขิ้นมูเท่านั้นแต่ยังถูกพัดพาไปยังเย่ลิงยุนและคนอื่นๆด้วย คุณอยากตาย สายตาของขิ้นมูหรี่ลงและรังสีแห่งเจตนาฆ่าก็ปรากฏขึ้นจากร่างกายของเขา จักรพรรดินีและเย่หลิงหยุนอยู่ที่ก้นบึ้งของหัวใจและไม่มีใครสามารถขุ่นเคืองได้ ขิ้นมูโบกมือของเขาจักรพรรดิดิ้งที่แขวนอยู่เหนือเขาบินไปเหนือเย่ลิงยุนและคนอื่นๆปกป้องทุกคนที่อยู่ข้างใต้อย่างมั่นคง หลังจากนั้นเขาก็คำรามโดยไม่สนใจกระแสเวลาที่อยู่ตรงหน้าเขา และรีบเร่งผ่านไปต้องการเข้าใกล้ที่ฝังศพของจักรพรรดิสวรรค์สู้กับเขา เมื่อเรามาถึงอาณาจักรของเราทุกอย่างก็ทิ้งได้มีแค่มดเพียงไม่กี่ตัวมันรบกวนคุณหรือเปล่า เสียงของจักรพรรดิฝังศพสวรรค์ไม่แยแส เมื่อเผชิญกับการโจมตีที่รุนแรงของขิ้นมูเขาไม่ต้องการล่าถอยแต่ทักทายเขา ในระดับของเขาแม้แต่การก้าวถอยหลังก็ยังเป็นความล้มเหลวที่ทนไม่ได้ ในช่วงเวลาอันยาวนานที่ไม่มีที่สิ้นสุดขิ้นมูและจักรพรรดิฝังสวรรค์ก็ต่อสู้ร่วมกัน ในช่วงกลางของทั้งสองผนึกอนันต์แห่งอินเดียปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราวกับสามารถผนึกสวรรค์และกวาดล้างวิญญาณทั้งหมดได้ในทันที ทั้งสองยืนอยู่ตรงกลางเวลาและก้าวเท้าทันเวลาและต่อสู้อย่างดุเดือดในนั้น ในอาณาจักรของพวกเขาความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นลึกซึ้งอยู่แล้ว เกินกว่าความเข้าใจของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และพวกเขาสามารถต่อสู้ในเวลาและสถานที่ที่ไม่ร่วมสมัยได้ ในการต่อสู้ที่ดุเดือดและดุเดือดนี้ ครั้งแรกที่พวกเขาสัมผัสกันทั้งสองพบกันโดยไม่ทราบเวลาและเลือดของหญิงหงก็กระเซ็นและถูกโยนลงไปในแม่น้ำแห่งกาลเวลา เลือดเหล่านี้มีขี้งูแต่ยังฝังจักรพรรดิไว้ด้วย แม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์แต่เขาก็จะเลือดออกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และได้รับบาดเจ็บในการต่อสู้กับขี้งู ร่างทั้งสองพันกันอย่างดุเดือดและชนกัน และแม่น้ำทั้งสายดูเหมือนจะระเบิดและไม่มีอยู่อีกต่อไป แม้ในโลกแฟนตาซีของผู้แข็งแกร่งราวกับเมฆ การต่อสู้อันแข็งแกร่งของอาณาจักรราชานางฟ้าก็เพียงพอที่จะเขย่าโลก สำหรับจักรพรรดิเสมือนอมตะและแม้แต่อาณาจักรจักรพรรดิอมตะที่ถูกยิง ยังไม่ทราบว่ามียุควุ่นวายมากี่ยุคแล้ว เป็นเรื่องยากที่จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว และตอนนี้ปรมาจารย์และปรมาจารย์ครึ่งก้าวกำลังต่อสู้กันที่นี่ การปะทะกันมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะจินตนาการ การต่อสู้ระหว่างคนทั้งสองดูเหมือนจะส่งผลกระทบที่แปลกประหลาดตลอดเวลา ตลอดเวลาและภาพของท้องฟ้าก็โผล่ออกมาจากแม่น้ำแห่งกาลเวลา ภายใต้การปะทะกันของอำนาจของคนทั้งสอง ไทม์ไลน์ทั้งหมดในอดีตปัจจุบันและในอนาคตดูเหมือนจะถูกนำมารวมกันและกลายเป็นเอกภาวะ ตัวแปร ในเสียงของฝังจักรพรรดิสวรรค์มีรสนิยมอันสง่างามในโลก การต่อสู้ตอนนี้เขาพบว่าทุกสิ่งไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกต่อไป เสียสละฉันเพื่อร่างกายที่แท้จริงของฉัน ถูกเนรเทศชั่วนิรันดร์ เขาตะโกนอีกครั้งและไม่ต้องการที่จะเข้าไปพัวพันอีกต่อไปขี้งูทำให้เขารู้สึกอันตรายมาก ยังคงเป็นเพียงพลังเหนือธรรมชาติที่เพิ่งถูกครอบงำ ถูกเนรเทศชั่วนิรันดร์แต่ตอนนี้มันปรากฏแล้วแต่มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากตอนนี้ คราวนี้ดูเหมือนว่าเขาจะใช้พลังลึกลับเพื่อทำให้การเนรเทศชั่วนิรันดร์นี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น พลังแห่งปีที่แพร่กระจายไม่เพียงแต่ครอบคลุมขี้งูเท่านั้นแต่ยังย้อนกลับไปสู่จักรพรรดิแห่งการฝังศพด้วย เขายังเสียสละตัวเองเพื่อฆ่าขี้งู ไม่ดี ใบหน้าของขี้งูเปลี่ยนไปเขาไม่กลัวที่จะต่อสู้กับจักรพรรดิผู้ฝังศพคนนี้ แต่ต่อหน้าเวลาและอำนาจที่ปั่นป่วนนี้ ปากของขาตั้งจักรพรรดิก็ห้อยอยู่เหนือเย่ฟาน และคนอื่นๆถึงกับบินออกไปในห้วงเวลา คิงมูไม่สนใจคนอื่นๆและรีบเร่งเข้าสู่ห้วงเวลาอย่างรวดเร็ว พยายามช่วยเหลือทุกคนแต่เขามีเวลาเพียงเพื่อช่วยจักรพรรดิเย่ลิงยุนและเย่แฟนวุกกี้และคนอื่นๆซึ่งทั้งหมดถูกยิงโดยครั้งนั้นกลางสายธารตกลงไปในแม่น้ำแห่งกาลเวลา คุณกลับไปก่อนฉันจะช่วยพวกเขา การฝังศพของจักรพรรดิองค์นี้เสียสละตัวเองเพื่อฆ่าฉัน ตราบใดที่ฉันไม่ตายเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ชินมู่เหลือบมองจักรพรรดิที่ถูกฝังซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยกระแสเวลาเช่นกันและพูดกับจักรพรรดิ ระวัง น้ำเสียงของจักรพรรดิเต็มไปด้วยความวิตกกังวล แต่เธอก็รู้ด้วยว่าครั้งนี้ไม่มากเกินไป หลังจากรีบหนีจากองค์จักรพรรดิฉินมู่ก็กลับไปที่แม่น้ำแห่งกาลเวลาและเดินไปที่ปลายแม่น้ำยาวข้างกระแสน้ำเชี่ยวกราก ตอนนี้เขาได้เห็นแล้วว่าเย่ลิงยุนถูกทุกคนกวาดล้างไปในทิศทางนี้ บทที่ 341 การฝังศพของจักรพรรดิ เป็นเวลานานมาแล้วที่คลื่นซัดและคลื่นก็กลิ้งซึ่งเป็นการขึ้นและลงของโลก ฉินมู่เดินไปตามแม่น้ำเป็นเวลานาน มุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุดของแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์ แม้ว่าเขาจะรู้ว่านี่อาจเป็นการคำนวณการฝังศพของจักรพรรดิ เขาก็ไม่สนใจ เย่ฟานและคนอื่นๆถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวไหลเข้าสู่แม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานในขณะนั้น ถ้าเขาเอาพวกมันกลับมาไม่ทันฉันกลัวว่าพวกมันจะติดอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งตลอดไป เมื่อถึงตอนนั้นเวลาจะถูกล็อกไว้อย่างสมบูรณ์และพวกเขาจะหายไปตลอดกาลและจะไม่มีวันหวนกลับได้อีก ใช้เวลาไม่นานก่อนที่มันจะถูกทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ในช่วงหลายปี ขจัดร่องรอยใดๆที่มีอยู่ในโลกนี้ นี่คือพลังเหนือธรรมชาติแห่งความสยองขวัญเนรเทศชั่วนิรันดร์ เมื่อจักรพรรดิติงซึ่งแขวนอยู่เหนือเย่ฟานและคนอื่นๆบินออกไปทุกคนถูกกระแสน้ำพัดพาไปในเวลานั้น และทุกคนก็กระจัดกระจายไป ระวัง ลิ่งฮัวเงอเห็นว่าเย่ลิงยุนกำลังจะพัดพาไปตามกระแสเวลาและมาหาเธอโดยไม่สนใจใดๆมือของผู้หญิงทั้งสองถูกจับมือไว้แน่น แต่พวกเขาไม่สามารถต้านทานผลกระทบของพลังได้และถูกโยนทิ้ง สู่แม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน ในตอนท้าย เย่ฟานอูซีอยู่ใกล้มากเมื่อกระแสเวลาพัดเข้ามาทั้งสองก็ต่อต้านร่วมกันแต่สุดท้ายพวกเขาก็ถูกพัดพาไปแต่พวกเขาก็ตกลงไปในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์ที่ทอดยาว ซึ่งดีกว่าเด็กๆของเย่หลิงหยุนและหลิงหวงใกล้ชิดมากขึ้น จักรพรรดิรอข้าด้วย ในวินาทีสุดท้ายจักรพรรดิดำก็กัดมุมเสื้อผ้าของจักรพรรดิหอวู่ชีแล้วบินออกไป ว่านเทียนซุนเต้าเย่ฉันไม่พบความทรงจำก่อนหน้านี้ฉันแค่ตายแบบนี้ เกายูเชงร้องไห้และคร่ำครวญถึงใบหน้าของเขา และการกลับชาติมาเกิดของร่างกายของเขาก็เปล่งประกาย พยายามต้านทานแต่ต่อหน้ากระแสเวลาที่ปั่นป่วน มันก็เหมือนกับรถของแมงป่องมันไม่มีผลอะไรเลยตำแหน่งอยู่ใกล้กว่าเย่ฟานและหอวู่ฉี คิงมูรีบไปตามแม่น้ำแห่งกาลเวลาเป้าหมายการช่วยเหลือหลักของเขาคือลูกสาวสองคนของเย่หลิงหยุนและหลิงฮวงเพราะยิ่งเวลาเหลือนานเท่าไรการกลับมาก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น ผู้หญิงสองคนถูกพัดพาไปยังจุดสิ้นสุดของแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์ด้วยกระแสเวลา ฉินมู่ต้องช่วยเหลือพวกเขาในครั้งแรก ยึดมั่นใน คิงมูกล่าวอย่างลับๆเมื่อผ่านยุคที่เย่แฟน WUT และเกายูเชงล่มสลาย คลื่นซัดเผยให้เห็นมุมของยุคนั้น มันเป็นยุคถนนแห่งนางฟ้าอันงดงาม บนท้องฟ้ามี9วันและแผ่นดินนั้นต่างกัน10วันมันยิ่งใหญ่กว่าอ้อยมาก เขายังคงเดินหน้าต่อไปจนถึงจุดสิ้นสุดของแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์ และคว้าลูกสาวสองคนของเย่หลิงหยุนและหลิงฮวงก่อนที่พวกเขาจะตกลงไปในแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์โดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามในเวลานี้พลังแห่งการเนรเทศชั่วนิรันดร์ได้เริ่มปรากฏแล้ว นี่เป็นพลังลึกลับที่เกิดจากการที่ปรมาจารย์เสียสละเพื่อตัวเอง แม้ว่าคิงมูจะจับลูกสาวทั้งสองได้แต่เพื่อช่วยเหลือพวกเขาแต่ร่างกายที่แท้จริงได้เข้าสู่แม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่างสมบูรณ์ การเนรเทศชั่วนิรันดร์เตรียมพร้อม เสียงที่เย็นชาดังออกมาจากปากของจักรพรรดิและในชั่วพริบตาตลอดเวลาก็ยาวนานดูเหมือนว่าจะนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แข็งตัวไม่ไหลแม้แต่น้อยอีกต่อไป ถนนจำนวนนับไม่ถ้วนเป็นเหมือนโซ่ตรวนซึ่งล็อกประวัติศาสตร์ทั้งหมดไว้ยาวนาน จากนั้นประวัติศาสตร์ที่ถูกบล็อกก็ค่อยๆหายไปและชิงหมิงก็ได้รับการฟื้นฟูอีกครั้ง อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคิงมู เย่แฟนหรือคนอื่นๆมีเพียงจักรพรรดินีเท่านั้นที่ไม่ได้รับผลกระทบ ได้รับการคุ้มครองโดยกองกำลังที่คิงมูเล่นก่อนที่เธอจะจากไปและอิงจากทะเลหว่านเจีย แม้แต่จักรพรรดิก็ถูกฝังไว้ด้วยกระแสเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุด ไม่สามารถหนีไปได้สักพัก มันโง่จริงๆที่แม้แต่ชีวิตของมด2-3ตัวก็ยังสำคัญกว่าตัวคุณเอง เสียงที่ไม่แยแสมาจากกระแสเวลาที่ห่อหุ้มองค์จักรพรรดิ เขาไม่คาดคิดว่าคิงมูจะช่วยเย่ลิงยุนและคนอื่นๆในวินาทีสุดท้ายแม้ว่าจะมีอันตรายก็ตาม หากเขาต้องการปกป้องตัวเองฉันเกรงว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะฝังไทแอนดี้แต่เพื่อช่วยเย่ลิงยุนเขาได้ก้าวเข้าสู่แม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานเป็นการส่วนตัว ซึ่งทำให้เขามีโอกาสฝังไทแอนดี้และเนรเทศเขาอยู่ในคุกหลายปี อ้อเหลืออยู่อันหนึ่งครับ เสียงที่ไม่แยแสทำให้จักรพรรดิกำหมัดแน่น ถ้าสิ่งที่ฉันคาดหวังไว้ดีตอนนี้คุณติดอยู่ในกรงหลายปีและคุณจะหนีไปไหนไม่ได้ จักรพรรดินีบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และพูดอย่างสงบ เธอจำคำพูดของคิงมูก่อนออกเดินทางตราบใดที่เขาไม่ตายเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มันฉลาดแต่ถึงยังไงมันก็เป็นมดแล้วว่าจะไปช่วยเขาทำไม จักรพรรดิสวรรค์ฝังศพกระซิบจักรพรรดิไม่ได้พูดอะไรผิด ช่วงเวลาแห่งการเนรเทศชั่วนิรันดร์ครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูนับพันและสร้างความเสียหาย800ไม่เพียงแต่ขิ้นมูจะติดอยู่เท่านั้นแต่ยังติดอยู่กับตัวเขาเองด้วย ตราบใดที่ขิ้นมูยังไม่ถูกกวาดล้างในแม่น้ำอันยาวไกลจักรพรรดิก็ไม่สามารถหลบหนีจากกรงพัดที่สร้างขึ้นโดยกระแสเวลาและอวกาศ แต่เขาคือการดำรงอยู่ของอาณาจักรที่มีอำนาจเหนือกว่าแม้ว่าขิ้นมูจะครองครึ่งก้าวแต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ต่ำกว่าการฝังไทแอนดี้ในที่สุด ดังนั้นตราบใดที่ขิ้นมูถูกทำลายล้างในแม่น้ำอย่างสมบูรณ์เขาจะสามารถออกจากกรงนี้ได้ คุณก็ไม่ใช่มดเหมือนกันเหรอจักรพรรดินีก็เยาะเย้ยนอกจากนี้แม้ว่าเจ้าจะเนรเทศพ่อของเจ้าเจ้าคิดว่าจะฆ่าเขาได้จริงหรือ เหตุและผลระหว่างเจ้าจะลึกซึ้งยิ่งขึ้นเท่านั้นโอ้ภาษาแห่งความโง่เขลารอให้ฉันออกจากกรงนี้และปลิดชีวิตฉันเองเถอะ แม้ว่าเสียงของจักรพรรดิฝังศพจะยังคงไม่แยแสแต่หัวใจก็เต้นรัวจักรพรรดิไม่ได้พูดอะไรผิดหลังจากที่เขาเนรเทศขิ้นมูออกไปในแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์โดยคิดว่าเขาเป็นผู้ชนะเหตุและผลที่พัวพันระหว่างทั้งสองไม่เพียงแต่ไม่หายไปแต่ยังลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีกด้วย เป็นเพราะการสัมผัสพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดของปี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือไม่จักรพรรดิสวรรค์ฝังศพพึมพำกับตัวเองทันใดนั้นเขาก็มีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีอยู่ในใจ Eternal Exile เป็นการเคลื่อนไหวที่สัมผัสถึงพลังต้องห้ามจักรพรรดิสวรรค์ฝังศพยังเป็นปรมาจารย์ในการควบคุมพลังนี้ แต่ตอนนี้เป้าหมายขององค์การเนรเทศของเขาคือปรมาจารย์ครึ่งก้าวที่กำลังจะก้าวข้ามดินแดนนางฟ้า นี่มันเหมือนกับการดำรงอยู่ของอาณาจักรจักรพรรดินางฟ้าหากคุณข้ามแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานเพื่อฆ่ามนุษย์มันอาจไม่ทำให้เกิดคลื่นใดๆ แต่ถ้าเขาต้องการฆ่าใครสักคนเขาจะกลายเป็นกึ่งจักรพรรดิอมตะหรือแม้แต่จักรพรรดิอมตะในอนาคตหรือไม่ ในกรณีนั้นฉันเกรงว่าจักรพรรดิอมตะองค์นี้จะกังวลเรื่องการล้มลง เนื่องจากบุคคลที่เขาต้องการฆ่านั้นแข็งแกร่งเกินไปและเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์มากเกินไปแม้แต่จักรพรรดิอมตะก็ไม่สามารถทำได้ และตอนนี้จักรพรรดิแห่งจักรพรรดิฝังศพใช้อำนาจต้องห้ามเพื่อบังคับเนรเทศอำนาจมีระดับสูงสุดของอาณาจักรจักรพรรดินางฟ้าอยู่แล้วมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ดีหรือไม่ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จักรพรรดิฝังศพก็อดไม่ได้ที่จะพูดกับตัวเองว่า ฉันกำลังทำอะไรผิดหรือเปล่าบทที่342สมัยโบราณณจุดสิ้นสุดของแม่น้ำสายยาวแห่งประวัติศาสตร์อันห่างไกลขิ้นมูหลังจากยึดลูกสาวสองคนเย่ลิงยุนและลิ่งฮัวเงอร์ได้ถูกบังคับให้เข้าสู่ยุคอันห่างไกลด้วยพลังแห่งการเนรเทศชั่วนิรันดร์ เย่ลิงยุนค่อยๆลืมตาขึ้นมีร่องรอยของความสับสนในดวงตาที่สวยงามของเธอ เธอหันกลับไปมองไปรอบๆฉากโดยรอบคุ้นเคยเป็นศาลเจ้าของวัดที่ขิ้นมูเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของแชงคางก่อนที่ผู้หญิงทั้งสองจะออกจากพื้นที่หวงห้ามของชางชางเย่หลิงยุนก็ถูกพาตัวไป ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่เสียงของเย่ลิงยุนสับสนเล็กน้อยเธอจำได้ไม่ชัดเจนว่าพ่อแก่กำลังต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจในทะเลแห่งโลกและจากนั้นกระแสแห่งกาลเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุดก็พัดผ่านไปเธอไม่มีอำนาจที่จะต่อสู้กลับและถูกกระแสน้ำพัดพาไปในเวลานั้น คุณตื่นแล้วเหรอด้วยเสียงที่อ่อนโยนร่างของขิ้นมูก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเย่ลิงยุนและมองดูเธอด้วยรอยยิ้ม พ่อสบายดีไหมสงครามจบลงแล้วทันทีที่เย่ลิงยุนเห็นขิ้นมูเธอก็ถามอย่างกังวล อาจกล่าวได้ว่ามันจบลงแล้วแต่ก็อาจกล่าวได้ว่ายังไม่สิ้นสุดบางทีนี่อาจเป็นเพียงการเริ่มต้นอีกครั้งการแสดงออกของขิ้นมูดูซับซ้อนเล็กน้อยคุณหมายความว่าอย่างไรเย่ลิงยุนโง่เขลาและไม่เข้าใจคำพูดของขิ้นมูแล้วเมื่อเห็นการแสดงออกของเย่ลิงยุนโง่เขลาขิ้นมูก็บอกเธออย่างอดทนว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เธอถูกพัดพาไปตามกระแสเวลา อะไรนะพ่อหมายความว่าเราติดอยู่ในยุคโบราณของประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้และไม่สามารถออกไปได้ ดวงตาของเย่ลิงยุนเบิกกว้างและเขาไม่อยากจะเชื่อเลย คุณสามารถพูดแบบนั้นได้ ฉินมู่พยักหน้าเบาๆ พลังที่ฝังจักรพรรดิได้ปิดกั้นแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์ทั้งหมด และพลังแห่งการเนรเทศชั่วนิรันดร์ก็สะท้อนให้เห็นอย่างเต็มที่ ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถพาคุณออกไปจากยุคนี้ได้ อย่างไรก็ตามตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นั่นจักรพรรดิแห่งสวรรค์ไม่สามารถหยุดยั้งการปิดล้อมของแม่น้ำแห่งกาลเวลาได้สักวันหนึ่ง ถูกเนรเทศชั่วนิรันดร์ทั้งเนรเทศฉันและตัวเขาเอง แล้วเราจะกลับไปไม่ได้เหรอพี่สาวเธอควรทำอย่างไรดี และเย่ฟ้านอหอวู่เป็นคนเริ่มพวกเขา เย่หลิงหยุนอดไม่ได้ที่จะถามแต่อารมณ์ของเธอก็สงบลงมาก ตราบใดที่เธอยังสามารถอยู่กับคิงมูได้เย่ลิงยุนก็ไม่เกรงกลัวไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เพียงคิดว่าจักรพรรดิยังคงอยู่คนเดียวในรุ่นต่อๆไปเย่ฟานและคนอื่นๆก็ตกลงไปในแม่น้ำประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกัน หัวใจของเธอเป็นกังวลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จักรพรรดิคุณไม่จำเป็นต้องกังวลพลังขององค์การฝังศพของจักรพรรดิถูกใช้เพื่อปิดกั้นเวลา ตราบใดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่การฝังศพของจักรพรรดิไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ โดยธรรมชาติแล้วฉันไม่สามารถปฏิบัติต่อจักรพรรดิได้ สำหรับเย่ฟานพวกเขาตกลงไปในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานโดยไม่ได้รับการคุ้มครองจากฉัน ฉันกลัวว่าการกลับชาติมาเกิดใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ฉันหวังเพียงว่าก่อนที่ฉันจะพบพวกเขา พวกเขายังสามารถรักษาจิตวิญญาณที่แท้จริงไว้ได้เล็กน้อย เพื่อที่อาจจะมีมากขึ้นในอนาคต โอกาสที่จะปลุกพวกเขาอีกครั้ง อัญประกาศคู่ ฉินมู่ถอนหายใจ ลิ่งฮัวเงอร์และเย่ลิงยุนได้รับการคุ้มครองโดยคิงมูดังนั้นแม้ว่าเขาจะตกลงไปในแม่น้ำแห่งกาลเวลาพร้อมกับเขา แต่เขาก็ไม่ได้ถูกโจมตีด้วยตัวเขาเอง แต่เย่ฟานแตกต่างออกไปหลังจากตกลงไปในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน นั่นหมายความว่าพวกเขาได้เริ่มต้นการกลับชาติมาเกิดใหม่และชีวิตใหม่ ทุกสิ่งในอดีตอาจหายไปนานหลายปี หากหลายปีนั้นนานพอหากพวกเขาเกิดใหม่หลายครั้งในประวัติศาสตร์ ฉันเกรงว่าความทรงจำในอดีตทั้งหมดจะถูกลบล้าง ในเวลานั้นพวกเขาเคยตายไปโดยสิ้นเชิง และแทนที่ด้วยวิญญาณใหม่ชีวิตใหม่และไม่เกี่ยวอะไรกับอดีต นี่คือพลังอันน่าสะพรึงกลัวขององค์การเนรเทศชั่วนิรันดร์ แม้ว่าคิงมูยังคงไม่บุบสลายและได้ช่วยชีวิตลูกสาวสองคนของเย่ลิงยุนแต่หากติดอยู่ในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานในสมัยโบราณ ฉันเกรงว่าแม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิที่เป็นอมตะ เขาจะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามการฝังจักรพรรดิสวรรค์คุณยังคงประเมินความแข็งแกร่งของฉันต่ำไป ร่มเย็นฉายแวววาวในดวงตาของคิงมูหากเป็นจักรพรรดิผู้ทั่วไปเขาจะถูกกักขังอย่างถาวรในช่วงเวลาหนึ่งและถูกกำจัดให้สิ้นซากในการกลับชาติมาเกิดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่คิงมูเองก็เป็นปรมาจารย์ครึ่งก้าวและในการต่อสู้กับจักรพรรดิฝังศพจักรพรรดิเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับอาณาจักรแม้ว่าจะไม่เพียงพอที่จะช่วยเขากำจัดความยากลำบากจากการถูกเนรเทศชั่วนิรันดร์ขององค์การฝังศพจักรพรรดิแต่เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปตั้งแต่สมัยโบราณและเขาจะไม่ถูกขังอยู่ในยุคนี้ตราบใดที่เขามีชีวิตอยู่เพื่อครอบคลุมอายุของสวรรค์การเนรเทศชั่วนิรันดร์นี้จะคลี่คลายโดยธรรมชาติแน่นอนว่าหากเขาสามารถทะลวงไปสู่การครอบงำได้ในช่วงกลางปีเขาก็จะสามารถทำลายกรงแห่งกาลเวลาที่ถูกเนรเทศชั่วนิรันดร์นี้และออกจากมันได้ทันทีพ่อคนนั้นเราควรทำอย่างไรตอนนี้เย่ลิงยุนกระพริบตาและมองไปที่คิงมูหลังจากที่ได้เห็นสีหน้าที่สงบบนใบหน้าของคิงมูอารมณ์ที่กระวนกระวายใจเล็กน้อยของเธอก็สงบลงอย่างสมบูรณ์ หลิงหวงเอ๋อยังไม่ตื่นจากการหลับลึก สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือทำความคุ้นเคยกับยุคนี้ก่อน และมาถึงสมัยโบราณอันห่างไกลมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายสำหรับคุณ เส้นทางนับหมื่นที่นี่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และวิญญาณแห่งสวรรค์และโลกก็สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเช่นกัน ซึ่งสามารถทำให้คุณมีโลกกว้างขึ้นในการควบม้า ฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่คนโบราณมีอายุมากกว่าวันอ้อยมากไม่รู้กี่ปี ผู้แข็งแกร่งก็เหมือนเมฆไม่ต้องบอกว่าเป็นอมตะจริงๆ กลัวว่าจะแข็งแกร่งในอาณาจักรนางฟ้า มีมากมาย ในโลกอันกว้างใหญ่นี้ความแข็งแกร่งของเย่หลิงหยุนจะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย พ่อครับตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว เย่หลิงหยุนถาม ฉันไม่ได้สำรวจโลกนี้ดังนั้นมันจึงไม่ชัดเจน ฉินมู่ส่ายหัว แต่เมื่อมองดูจุดที่เราตกลงไปในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน ฉันเกรงว่ามันจะนานกว่าเย่ฟานอหอวูฉีด้วยซ้ำ บทที่ 343 อาณาจักรพันวัง ลิ่งหัวเง่อยังคงหลับอยู่ขิ้นมูประเมินว่าเธอไม่เป็นอันตรายแต่เธอยังคงต้องนอนพักหนึ่งจากนั้นจึงออกจากวังโบราณพร้อมกับเย่ลิงยุนที่ตื่นขึ้นมาและต้องการสำรวจโลกที่เธออยู่ หลังจากออกจากห้องโถงโบราณโลกก็หมุนไปฉากเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันมีแสงห้าสีกระจายไปทั่วท้องฟ้าและแม้แต่ความวุ่นวายก็ยังโหมกระหน่ำ นี่คือโลกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับอายุของท้องฟ้า ในความว่างเปล่าออร่าที่อุดมสมบูรณ์กลายเป็นหมอกสีขาวแสงที่ไหลภูเขาที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ละที่สูงตระหง่านไม่มีที่สิ้นสุดตระหง่านบางแห่งถึงกับลอยออกไปด้านนอกล้อมรอบด้วยดวงดาวที่ไม่มีที่สิ้นสุดก่อตัวเป็นเครื่องประดับ คุณยังสามารถได้ยินเสียงคำรามของนกและสัตว์หายากจำนวนนับไม่ถ้วนได้อย่างไม่ชัดเจน มีมังกรสีฟ้านับหมื่นตัวพลิกผันไปตามแม่น้ำและทะเล นอกจากนี้ยังมีคุณเผิงสยายปีกทะยานเหนือ9วันด้วย สิ่งมีชีวิตบางชนิดที่กลายเป็นตำนานมานานและหายสาบสูญไปในยุคที่ปกคลุมท้องฟ้าก็ปรากฏอยู่บ่อยครั้งที่นี่ สำหรับความเวิ้งว้างของโลกนั้นยิ่งเกินกว่าจะจินตนาการได้ แม้จะมีกลยุทธ์เวทมนต์ของขิ้นมูแต่มันก็แพร่กระจายออกไปและแม้แต่ช่วงเวลาหนึ่งก็ตรวจไม่พบขอบเขตของโลกอันใหญ่โตนี้ ขิ้นมูประเมินว่าจำเป็นต้องรวมโลกจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถูกฝังอยู่ใต้ดันเจี้ยนเข้าด้วยกันเพื่อเปรียบเทียบกับความกว้างใหญ่ของโลกในตอนนี้ โลกเป็นแบบนี้เหรอ ฉินมู่แอบพูดกับตัวเอง นี่คือแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์อันยาวนานในตอนบนของยุคที่ปกคลุมท้องฟ้า และอาจกล่าวได้ว่าเป็นการปรากฏตัวของโลกที่ปกคลุมท้องฟ้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในท้ายที่สุดได้เปลี่ยนโลกที่สมบูรณ์แบบอันกว้างใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดนี้ให้กลายเป็นโลกอ้อยที่แหลกสลาย ข้อกฎหมื่นข้อที่นี่ชัดเจนมาก ตรวจจับได้โดยใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อย ฉันยังรู้สึกว่ามีสัญญาณของความก้าวหน้าในอาณาจักรของฉันด้วยซ้ำ เย่ลิงยุนหายใจเข้าลึกๆและพูดอย่างมึนเมาเล็กน้อย นั่นคือธรรมชาติฉันจะฝึกฝนในโลกนี้ฉันเกรงว่าจะใช้เวลาไม่นานก่อนที่คุณจะสามารถเยี่ยมชมอาณาจักรนางฟ้าได้ ฉินมู่หัวเราะ หากสามารถพิสูจน์วิถีแห่งนางฟ้าฝุ่นแดงในโลกที่ปกคลุมสวรรค์ได้ ออร่าก็แห้งแล้งและไม่มีที่ใดให้แสดงได้หากวางมันไว้ในโลกที่มีออร่าอันแข็งแกร่งและกฎเกณฑ์ที่สมบูรณ์แบบเช่นปัจจุบัน ราชาของนางฟ้าดาวเกือบจะแน่ใจแล้ว ตรงนั้นมีสัตว์อยู่นะพ่อถามหน่อยสิ จู่ๆเย่ลิงยุนก็ลืมตาขึ้นและเดินออกไปไกลๆในความว่างเปล่าเธอเห็นสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งกำลังข้ามมา เมื่อเห็นเช่นนี้ฉินมู่ก็ปฏิบัติตาม มันเป็นเด็กผู้หญิงมนุษย์ที่สวยงาม แต่งกายด้วยสมบัติห้าสีล้อมรอบด้วยผู้อมตะและขี่เสือขาวหิมะอยู่ใต้ที่นั่งของเธอ ราวกับนางฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้ขิ้นมูคร่ำครวญก็คือแม้ว่าเด็กสาวแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์คนนี้ดูเหมือนจะยังเด็ก แต่ซิ่วเว่ยก็มาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แล้ว ซึ่งอยู่ห่างจากอาณาจักรเสมือนจักรพรรดิเพียงก้าวเดียว ดูเหมือนหญิงสาวจะเดินทางอยู่บนถนนโดยมีสีหน้าเป็นกังวลเล็กน้อย เมื่อเห็นขิ้นมูและเย่ลิงยุนกำลังมาเธอก็หยุดและมองดูพวกเขาอย่างสงสัย น้องสาวช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหน รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเย่ลิงยุนและพูดกับหญิงสาวผู้มีชื่อเสียง นี่คือที่ตั้งใจกลางของพันวังยูพวกคุณมาที่นี่แต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำ หญิงสาวพูดพริบตาเสียงของเธอคมชัดราวกับนกอีกาสีเหลือง พวกเราหลงทาง ดวงตาของเย่ลิงยุนหันไปและเขาก็เริ่มแต่งหน้าแบบสบายๆขิ้นมูที่ได้ยินก็ขมวดคิ้ว อย่างไรก็ตามเด็กสาวแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์คนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกนี้มากนัก เขาเชื่อเหตุผลของเย่ลิงยุนได้อย่างง่ายดายและหลังจากที่เย่ลิงยุนถูกซักถามเขาก็เปิดเผยข้อมูลมากมายให้เธอฟัง ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอมตะอันกว้างใหญ่ และเป็นอาณาเขตของอาณาจักรราชาอมตะ ราชาที่ปกครองโดยราชาแพน เด็กสาวผู้มีชื่อเสียงคนนี้ชื่อหลัวหลี่ คราวนี้กำลังไปที่ศูนย์กลางของอาณาจักรปันวัง ในเมืองปันวังเพื่อค้นหาเจ้านายของเขา ตามที่เธอบอกไม่นานมานี้แพนแวงเซงกวงได้ออกกฤษฎีกาว่ามีแดนสวรรค์ที่แท้จริงในอาณาเขตแพนแวงทั้งหมดและถูกเรียกตัวไปยังเมืองแพนแวงอย่างเร่งด่วนแต่ไม่ได้อธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น ลูโอลี่ใช้เวลานานในคฤหาสน์เจิ้นเซียนของเจ้านายของเธอแต่ไม่เห็นเจ้านายกลับมาดังนั้นเธอจึงกระตือรือร้นที่จะเดินทางและต้องการไปที่เมืองพันวางเพื่อตามหาเจ้านายของเธอ ปรากฏว่าลูโอลี่เราสามารถไปที่เมืองพันวางกับคุณได้ไหมเมื่อเราไปที่นั่นมีบางอย่างที่ต้องทำ เย่ลิงยุนกล่าวด้วยรอยยิ้มโอเคโอเคเคยมีอาจารย์คนหนึ่งในอดีตและลูโอลี่ไม่เคยออกมาคนเดียวอาจารย์บอกว่ามีคนเลวอยู่ข้างนอกมากมายกลัวว่าลูโอลี่จะถูกโกง นี่เป็นครั้งแรกที่ลูโอลี่ออกมาด้วยตัวเองและลูโอลี่ก็กลัวมากเช่นกันถ้าพี่สาวไปด้วยฉันก็จะไม่กลัว อัญญประกาศคู่ลูโอลี่พูดอย่างตื่นเต้นว่าเพียงการสนทนาช่วงเวลาสั้นๆเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนี้ก็จะปฏิบัติต่อเย่ลิงยุนในฐานะเพื่อนที่ดีของเธอราวกับว่าเธอไม่ต้องกังวลว่าจะถูกหลอกเลย ที่ตั้งของหลายๆคนอยู่ในใจกลางของเขตพันวางแล้วและยังใกล้กับเมืองพันวางมากดังนั้นไม่นานลูกสาวสองคนของขิ้นมูและเย่ลิงยุนลูโอลี่ก็มาถึงเมืองพันวาง นี่คือเมืองเหรองดงามมากเย่ลิงยุนมองไปที่เมืองพันวางต่อหน้าต่อตาเธอและส่งเสียงที่น่าอัศจรรย์ เมืองโบราณยืนอยู่ต่อหน้าต่อตาทุกคนราวกับสัตว์ขนาดยักษ์ที่ยืนอยู่ต่อหน้าที่แห้งแล้งไม่สามารถมองเห็นจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดได้มันใหญ่เกินกว่าจะมองเห็นขอบในทันที นอกเมืองโบราณดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กาแล็กซี่กระจายอยู่รอบๆเมืองโบราณแห่งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองโบราณที่สูงตระหง่านแห่งนี้ดาวเหล่านี้มีขนาดเล็กและไม่มีนัยสำคัญเท่ากับหิ่งห้อย เมืองโบราณแห่งนี้สร้างขึ้นบนทวีปอันงดงามอันไม่มีที่สิ้นสุดมันกว้างใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดเต็มไปด้วยจิตวิญญาณของนางฟ้าอันอุดมสมบูรณ์ บทที่344จักรพรรดิหลิวเมืองพันวังอันยิ่งใหญ่และกว้างใหญ่ที่สร้างขึ้นบนดินแดนโบราณขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ในจักรวาลไม่เป็นที่รู้จักมาหลายปีแล้ว ดูเหมือนมันจะอยู่ในใจกลางของจักรวาลทั้งหมดล้อมรอบด้วยดวงดาวและดวงดาวและแขวนกาแล็กซี่ไว้และหมุนรอบมันอย่างช้าๆนี่เป็นภาพที่งดงามมากและเย่หลิงหยุนก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเพราะเพียงแค่สถานที่ที่กษัตริย์แห่งนี้ครอบครองก็สามารถต้านทานโลกมนุษย์ในยุคอ้อยเพียงครึ่งเดียวได้ และนี่เป็นเพียงเมืองโบราณแล้วโดเมนพันวังทั้งหมดล่ะตามที่ลูโอลี่กล่าวมีจักรวาลโบราณหลายร้อยแห่งในอาณาเขตพันวังทั้งหมดซึ่งแต่ละแห่งมีเมืองชายที่สร้างขึ้นภายใต้การนำของแดนสวรรค์ที่แท้จริง จักรวาลโบราณนับร้อยเหล่านี้เชื่อมโยงเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโดเมนพันวังทั้งหมดซึ่งนำโดยพันวังยักษ์อาณาจักรราชานางฟ้า ในโลกอมตะอันกว้างใหญ่มีราชาอมตะโบราณหลายองค์ที่คู่ขนานกับราชาแห่งกระทะ แต่ละคนควบคุมดินแดนอมตะอันกว้างใหญ่ จากนี้เราจะเห็นได้ว่าโลกอมตะนั้นกว้างใหญ่เพียงใด ไม่อยู่ในลำดับเดียวกับแดนสวรรค์ในยุคที่ปกคลุมท้องฟ้า นี่คืออะไรเมืองลีอูดิที่อยู่ตรงกลางของดินแดนอมตะนั่นคือเมืองโบราณแห่งแรกที่แท้จริง ลูโอลี่ได้รับเกียรติให้ไปที่เมืองลีอูดิครั้งหนึ่งกับอาจารย์ครั้งสุดท้ายเพื่อเยี่ยมเยียนอาจารย์ลีอูดิ จินเลียนมีอยู่ทุกหนทุกแห่งผู้เป็นอมตะหลายพันคนกำลังมาและปรมาจารย์ทั้งหมดที่อยู่เหนือแดนสวรรค์ที่แท้จริงในแดนสวรรค์ทั้งหมดมารวมตัวกันที่เมืองหลิวตี้นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่ไม่เคยมีมาก่อน อัญญประกาศคู่หลัวหลี่กล่าวขณะพูดใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทรงจำและความปรารถนา จักรพรรดิหลิว เขาเป็นใคร ฉินมู่ขยับตัวแล้วถาม เมื่อฟังน้ำเสียงของลูโอลี่การดำรงอยู่ที่มีชื่อว่าลิวดีนี้มีพลังมากกว่ายักษ์อาณาจักรราชานางฟ้า เป็นจักรพรรดินางฟ้าหรือกึ่งจักรพรรดิกันแน่ คุณไม่รู้จักท่านหลิวตี้ด้วยซ้ำลูโอลี่มองขิ้นมูแปลกๆและดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้จักชื่อของจักรพรรดิหลิวซึ่งน่าประหลาดใจมากแต่เขายังคงอธิบายให้ขิ้นมูฟัง ผู้ใหญ่หลิวตี้เป็นผู้ดำรงอยู่ที่ทรงพลังที่สุดในแดนสวรรค์ของเรา ซึ่งเป็นที่ยอมรับของผู้ใหญ่เกือบทุกคนในอาณาจักรนางฟ้า ฉันเคยถอนหายใจกับฉันมาก่อนดินแดนอมตะไม่มีอยู่ในอาณาจักรของจักรพรรดิหลิวมานานแล้ว แม้ว่ายุคนี้จะเรียกว่ายุคจักรพรรดิซิงก็ตาม อัญญประกาศคู่ ราชานางฟ้าหลายองค์ได้รับการยอมรับว่าเป็นองค์แรกหรือไม่ ดวงตาของคินมูมีสีที่ชัดเจนดูเหมือนว่าชายผู้มีอำนาจคนนี้ชื่อจักรพรรดิหลิวควรจะเป็นจักรพรรดิกึ่งอมตะที่อยู่เหนืออาณาจักรราชานางฟ้า ท้ายที่สุดแล้วการดำรงอยู่ของอาณาจักรจักรพรรดิอมตะนั้นไม่ดีนัก ยิ่งไปกว่านั้นหากมีอาณาจักรจักรพรรดิอมตะในอาณาจักรอมตะนี้คินมูก็สามารถสัมผัสได้แล้ว อย่างไรก็ตามมันเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันไปเมืองลีอูดิฉันได้ยินมาว่าตั้งแต่แวนเซียนมาถึงราชวงศ์ท่านลอร์ดลีอูดิก็ไปที่ส่วนที่ลึกที่สุดของเซียนยู ฉันได้ยินมาว่ามันอันตรายมากที่นั่น และแม้แต่ผู้ใหญ่ของอาณาจักรราชาอมตะก็ไม่กล้าที่จะตะลุยไปในนั้น ท่านจักรพรรดิหลิวไปที่นั่นดูเหมือนว่าจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตในดินแดนนางฟ้าและทำให้ภัยพิบัติสงบลง แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ามันเป็นอันตรายประเภทไหน แต่ฉันต้องการการกระทำของลอร์ดลิวดีแต่ลูโอลี่เชื่อว่าลอร์ดลิวดีนั้นอยู่ยงคงกระพันและจะขจัดปัญหาทั้งหมดออกไปอย่างแน่นอน อัญญประกาศคู่ ลั่วหลี่โบกมือและบอกว่าเธอดูน่ารักมาก อาณาจักรราชานางฟ้าไม่กล้าตะลุยที่ไหน ไปที่ส่วนลึกของดินแดนอมตะเพื่อสงบความวุ่นวายเหรอ ชินมู่ใจสั่นแต่เขาไม่ได้ถามหลัวหลี่เพราะเขารู้จักสาวน้อยคนนี้ฉันเกรงว่าเขาจะไม่รู้มากเกินไป มันไม่มีประโยชน์ที่จะถาม จากนั้นฉันก็ไปถามยักษ์อาณาจักรราชานางฟ้าในเมืองราชาแห่งนี้หรือไปที่ส่วนลึกของดินแดนนางฟ้าเพื่อตรวจสอบด้วยตนเอง ทุกอย่างก็ชัดเจน ไปกันเถอะ ลูโอลี่โบกมือให้คินมูและเย่ลิงยุนจากนั้นเป็นผู้นำในทิศทางทางเข้าเมืองพันวาง เธอแทบรอไม่ไหวที่จะได้ยินเกี่ยวกับที่อยู่ของอาจารย์ของเธอ ที่ทางเข้าเมืองปันหวางประตูสองบานเหมือนกับภูเขาเวทมนต์ไทกู่สองลูกวางอยู่ที่นั่น เพื่อแยกเมืองปันหวางออกจากโลกภายนอก ที่ทางเข้าประตูเมืองมีทีมชายผู้ทรงพลังซึ่งสวมชุดเกราะเย็นยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆเฝ้าทางเข้าประตูเมือง ทหารเหล่านี้มีพลังมากและเกือบทั้งหมดมีระดับการฝึกฝนของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ สิ่งที่ดีที่สุดของพวกเขาได้มาถึงสวรรค์ชั้นที่ 9 ของจักรพรรดิเสมือนจักรพรรดิแล้ว มันก็แค่คนเฝ้าประตู หยุด ลูโอลี่และคินมูเย่ลิงยุนเพิ่งมาถึงหน้าประตูเมืองพวกเขาถูกสกัดกั้นโดยหัวหน้า GSHI และถูกสอบปากคำ คุณมาจากไหนมาทำอะไรในเมืองคิง เจียชีพูดอย่างเย็นชา ฉันชื่อหลัวหลี่และฉันมาพบอาจารย์ของฉันที่เมืองปันหวาง อาจารย์ชื่อฉิงเยโว่นางฟ้า ลัวลี่อธิบาย ในบรรดาผู้ใหญ่ที่มาถึงเมืองพันวางก่อนนางฟ้าคิงยู่มีดาโอดาวคิงยู่จริงๆแต่ฉันยังต้องแจ้งให้ฉันทราบก่อนจึงจะสามารถให้คุณเข้าไปได้ ชุดเกราะยังคงพูดอย่างเย็นชา ฉันเคยไปเมืองพันวังมาก่อนและการตรวจสอบก็ไม่เข้มงวดมากนักในเวลานั้น ลูโอลี่กระพริบตาและพูดอย่างงงงวย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมาก ดังนั้นเราต้องปฏิบัติต่อมันอย่างจริงจัง เจียชีตอบกลับแต่ไม่ได้อธิบายมากเกินไปจากนั้นหันไปหาคินมูและเย่ลิงยุนแล้วถามตามปกติ คุณสองคนเป็นใครมาทำอะไรที่เมืองปันวัง รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของคินมูเขามองขึ้นไปที่กำแพงอันงดงามด้านหลังชุดเกราะแล้วพูดเบาๆ ฉันมาที่นี่แผ่นของราชาแน่นอนว่าฉันอยากเห็นแผ่นราชานั่น